ตันตันแต่ดาดีดาดีดาดีดันตัน แต่ดีดาดีดาดีดันตันตัดแต่ดัดแต่ดัดตันแต่ดาดันตันตัน ตื่นลืมตาขึ้นมาตอนเช้า กอดความเหงาไว้แนบกับอก ตวงสถานไว้ว่านงานงก ดัง นรกก็กุมกินใจ เปิดทีวีรายการฮอตฮิต ปล่อยความคิดให้โลดแล่นไป ลืมความเหงาเต้าตึมข้างใน ปิดทีวีครั้งใด เหงาไม่กลับมาทุกที คนที่มีคู่เรียงเคียงกาย ก็คงไม่เคืองระคาย เหงาเขาอับเฉาเศร้า สี คนไม่เหงาคงไม่รู้ดี ความเหงาไม่เคยปราณี คนโสดอดโอยเหงาตาย หากลืมตาขึ้นมาตอนเช้า มีคู่เคล้าพร่ำพรอดกอดกาย จะ ฟูมปากพักดีคลั่งคลาย กอดไม่ทอดแขนให้ เลือบรินไรกำคลายเนื้อนวล คนที่มีคู่เรียงเคียงกาย ก็คงไม่เคืองระคาย เหงาเขาอับเฉาเต้าสี คนไม่เหงาคงไม่รู้ดี ความเหงาไม่เคยปราณี คนโสดโอดโอยเหงาตาย หากลืมตาขึ้นมาตอนเช้า มีคู่เคล้าพร่ำพรอดกอดกาย จะ ฟูมปากพักดีคลั่งคลาย กอดไม่ทอดแขนให้ เลือบรินไรกำกรายเนื้อนวล